เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DekWan แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Marvel Rivals นะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น Venom skin ใหม่ที่แบบว่าเพิ่งมาแบบสดๆร้อนๆเลยก็จะเป็น skin ที่มีชื่อว่า Snow Symbiote นะโอ้อย่างเท่อะดูดิไอ้บ้าเอ๋ยก็คือเซตเนี้ยมันจะมีแบบโปรไฟล์มี emote มีอะไรให้ด้วยนะซึ่งแบบว่าคือบอกเลยคุ้มค่ามาก นี่เลยจะเป็น bundle นี้นะ ว้าว โอ้โหไม่มีไม่ได้หรอไหมทุกคน อันนี้ก็จะเป็นท่าเปิดตัวใช่ไหมแล้วนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าท่าตอนที่เราได้ MVP นั่นนะนี่ก็ได้เป็น emote ของเขานะ แล้วก็จะมีสเปรย์ด้วย ใช่ผมลืมเรื่องสเปรย์ไปเลย นี่ก็จะเป็นสเปรย์เวน่อม เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ snowman อะแล้วก็กรอบโปรไฟล์ที่มันขยับได้ด้วย โอเค ก็วันนี้ผมจะไปกด rank กับพี่ออฟฟี่นะ วันนี้ก็จะแบบว่ากด rank duo กันก็แบบว่าอยู่ในช่วงแพลตินัมแต่จริงๆคือผมอัดคลิปเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าว่าเวนอมใน rank Plat ถึง Diamond เนี่ยเขาแบบเล่นกันยังไง <laughs> จริงๆคือต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ผมอยู่ rank Plat rank Diamond เนี่ยคือจริงๆแล้วอ่ะพี่ออฟฟี่เอา ID ผมไปเล่นผมไม่เกี่ยวเลยเนี่ยใช่ก็คือ rank ผมไม่เคยกดเลยแล้วคือผมก็ไม่ค่อยได้เล่นก็ผมก็อาจจะมีเล่นมึนๆงงๆบ้างก็แบบเผื่อใครแบบงงว่าแบบเอ้ยโห rank Plat rank Diamond ทำไมเล่นเหมือนไม่รู้อะไรเลยก็ใช่ครับผมไม่รู้อะไรเลยพี่ผมเอา ID ไปเล่น <laughs> ผมไม่เกี่ยวนะโอเคก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลย
กดยัง
หมดแล้วไป
ไปดึงเอาจาก LP จะรู้อะ
เอ้าแล้วผมไม่รู้แมป
เลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายปะเลี้ยวซ้ายเออ อืม
แล้วมาถึงผมเปิดเลย
กูก็เปิดชิปเลยกูเห็นน้องจะตายกูเปิดชิปเลย
อุ้ยโอ้หลับ อีกแล้ว
เฮ้ยแพงวะ
เฮ้ยทำไม่จะตาย ตาย
วิเวอร์ไปปะ วิแบ็คแพนเทอร์ไอสัตว์นิก้านิก้าแพนเทอร์
ตาย เฮ้ยพี่ใจเย็น ตาย
สวยสุด ได้ MVP นั้นได้ MVP นั้นอ่ะพอมันขึ้นเอ็ดบนหัว
ก็เดี๋ยวบนหัว
รักษาไว้เอ้ย เอาฮะเอาไป พอยพอยพอย
เฮ้ยตัวนี้จะตายอ่ะโอ้โหไม่ตาย
เน็ตไปเหยียบร่างปลอมพี่ไหวปะวะ
พี่ทำไมตรงนี้เต็มเลยอ่ะ
พี่จะไปช่วยตัวได้ไง บ้านมันตรงนั้นน่ะ
<laughs> เอาบ้านมันเหรอ
บ้านตรงนั้นเกตเต็มเลย
<laughs>
<laughs> คอนเทนต์อีกแล้วน้อง บ้านสปอนเกิดตรงนั้นน่ะ จะอธิบายยังไงให้เข้าใจเอายืนใส่กันไม่ใช่
ไอ้เหี้ยบ้านมันเหรอ
เออตรงนั้นเต็มเลย
ก็บ้านมันไปเต็มเลย
โอ้โหแหลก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 ประตูวาร์ปอีกเปลี่ยนฉาก
โอ้โห2 VR เลยดิ โอ้ยหลับ ตลอดจิต เออ จะขึ้น
อุ้ยไอ้เหี้ยเจาะโลมันทีเจาะโลมันที ทำเรื่องไงฮะกูขอสอยมึงสักเม็ดเออ
อุ้ย โอ้ไม่มีคนฮิวผมเลยอ่ะ
วิเน็ตข้างบนวันว่ะ อุ้ยสวยพี่สาวชุบฉัน มีสับเฮ้ยมันจะทำแบบในหนังมันจะทำแบบในหนัง
ครับ
มันจะทำแบบในหนัง
<laughs> แล้วก็เนี่ย
กูโดนทุบแบบในหนังเลย
ผมเห็นเงาแล้ว
ช่วยด้วยไอ้กี้มัน roleplay ในหนังวิ่งมาไล่แต่กูรู้เลย
มัน roleplay เลยเหรอ
roleplay เลย เก้าเปิดแล้วไฟเดียวอีกไฟเดียวไฟนี้มันจ่ายเยอะ
อุ้ยโอ้โหสเมิร์ฟ
เสมอ เสมออย่างไร
ก็ไอ้นั่นมันพูดอะ Ironman ไปเปล่า
เอาดิ
เปิดแล้วนะ
เอาเลย กด E ให้ทันนะ เห็นบอร์ดเขียวว่าเน็ต
เห็น
เหยียบแป๊บเหยียบสักแป๊บนะ กูจะตาย
เอาตับมันอยู่
ดีมาก ไล่ไว้ไล่ให้มันจนไล่ให้มันจ่ายอันติ
ตาย กูนี่จะตายโอ้ย
กูเฮียโยกูเฮียโยติดอะไรวะติดโล่โอเค
โดนทักถุยน้ำลาย
สี่วิสี่
โหดโหดโหด
ไอฮัท movie scene movie scene movie scene
<laughs>
เน็ตเติมเลือดก่อนเลือดโล
ไอรอนไอรอน
เฮ้ยไอออนแอนไอออนแอน น้องกูเซิงกาอากาศเลือดเหลือครึ่งหนึ่งถึงไฟ
<laughs>
เหี้ยมันบินมาแล้วมันเหลือกระติ้งหนึ่ง
ไอรอนไอรอนไอรอนเลย
อุ้ยกูหลอนหักอ่ะ คิดถึงดิวตา
ลวงตาพัง
อุ้ย ชุดเดียวหายแล้วว่ะ
โอ้โดนหลอดจิต
โอ้โห หนึ่งหอกสองแดดกูตาย
เฮ้ยฮิว
ต้องกดภูไว้ก่อนอ่ะใครเหยียบฮิวหรือเปล่า
โอ้โห
ตามทางอ่ะ กันยังไงกันยัง
เฮ้ยโฉหยงหยงอ่ะอยู่เนี่ย มันต่อยแรงยังวะ
เน็ตหนึ่งหนึ่งกับมันระวังนะ มันมีบล็อก
ผมไม่กลัวมันหรอกมัน
แต่ว่าเนตซ้ายอ่ะเนตซ้ายอ่ะตัวไหนก็ได้
ไม่ไหวกับผมมันไม่ไหวกับผมมันไม่ไหวกับผม
เอาเสือได้ก็ดีนะ ไอ้โชก
ไปไหนแล้วไม่รู้นะ
โชกแปลงร่างเป็นว่าคุณ โชกตาย
ต่อตายเอ้ยไม่ใช่เสือ ต่อตาย <laughs>
I am
ตับตาย
แข่งตาย เฮียน้องกูแย่ง MVP กลับมาแล้ว
ไปพี่
ยึดไปให้ชนะมึงจะได้ตัดเสร็จสวยน้อง ปกคลิปปกคลิปปกคลิป
ทำต่อเลยผม ทำผลงานต่อผมทำผลงานต่อ
สวยสวยสวยกูตามกูตาม
ตาม
เหยียบวงเขียวไว้ถึง ถ้าวงเขียวไม่แตก ระวังนะเน็ตมันมาเยอะ ออกมา reset ได้นะจะมันเอาพูดมาขัง
ผมกัดมัน
สวย คำไหมคำไหมเพื่อนมาเล่นดีสัตว์น้องกูมันทำให้ขนาดนี้ว้ายกูจะตาย ดีกูหน่อย ตรงไหนก็มีเรื่องเหรอ
ตาย
ตรงนี้มีนิก้าแพนเทอร์ล้วงอยู่อะ
ไอ้ฮอกอวยฮอกอวย ไม่ไหวครับผมพี่
จะได้ M แล้วจะได้ M แล้วสวย
ตาย
อีกหนึ่งเปอร์เน็ต
เฮ้ยใครเหยียบอ่ะ
อย่าให้มันยึด
มันโอทีน่ะ
อ่ะมึงการทำหน้าตะเตงอ่ะ
เอาเว้ย
สองบิน ได้แล้วเนี่ยเนทมันตัด MVP ให้
ผมได้เหรอเพราะว่ามีเอ็ดอยู่บนหัวเหรอ
ได้ได้ไม่เชื่อ ดูละไหนดูท่า MVP ดิได้ใส่มาปะ
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้มันคลาสสิกไม่ใช่หรอ
เอาเฮ้ยเฮ้ยแล้วตายมีผมหายไปไหนอ่ะ
เนทไปตั้งค่าตรง cosmetic
เฮ้ย
หา MVP ตั้งนานไม่ได้ใส่มากูจะบ้า
เอาได้พี่โอ้เดี๋ยว
คนกีกี้เลยอันเนี้ย
เขาหาว่าไม่ได้ซื้อ bundle อีก
มันเดินอะไรก็ skin อ่ะใช่แต่ว่าท่าแปลกๆ
โอ้ ไม่เดี๋ยวเขาหาว่าซื้อ skin แยกไงไม่ได้ซื้อ bundle โอ้ยอายเลย
เข้าไปตรงฮีโร่เข้าไปตรงฮีโร่เข้าไปตรงฮีโร่ มีสไปเดอร์กู
อุ้ย
เน็ต drop ลงมา drop ลงมาเห็นวงฮิวสวยพอดี เล่นในซ้ายกับเพื่อนอยู่นะ ระวังนะมีต้นไม้นะเน็ตฮิวยาก จะพยายามแบบ
ผมโดนออกมาแล้ว
เฮ้ยแพนเทอร์ไม่ใช่นะ วินเทอร์ วันว่ะเพื่อนกดให้กูหน่อย
ไอโลกิมันสลับร่างหายไปแล้ว
เล่นได้เหรอวะของไอ โดนล้วงแต่ซ้ำ
อุ้ย
สู้
โอ้ damage มันเยอะกว่าดูยืนกันเต็มเลยเป็นร้อย โอ้แล้วโลกิอย่างเยอะอะ
เหยียบร่างปลอมสามที
อุ้ยโลขังพี่
อย่าให้มันอาเกน
เอาต้นไม้ต้นไม้แหลมต้นไม้แหลมจัด
กับตัวเองตายวะ อืมดีนะกูไม่โดนอ่ะแต่กูโดนทอ้แทนเออ
โอ โดน
ไม่ดีละ
ทอเทน
ทอแท้เลย
แล้วพี่ผมมาอยู่ในตายแล้ว
เอาเลย พี่มาในซ้ายด้วย อุ้ยกูโดนแล้วเนี่ย
วิสตาร์ลอดโลมากอ่ะ
อืมกลับอื้อหือ กลับไม่ทันวะ
โอ้มันฮิวเสร็จแล้วอ่ะ
อืมมันมีคนฮีลแบบบลูทูธอยู่
สตาร์ลอดเลือดเหลือนิดเดียวเองผมตีไม่ได้
เออดี
ทอ
อุ้ย จ้า มาดีครับรูดแอมกระบะกระรูดกระรูดปะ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 รูด
สวย
ฟอร์ตไนท์
Much to bring crashing down around here.
เอาชานเดเลียขึ้นมา
อุ้ย เข้าได้ออกไม่ได้ โอ้โห
You're doing better than they are!
กูจะตาย
We'll have to keep fighting until we have a winner.
เอ้ย จะไปเก็บเฮียว เฮ้ย
เฮ้ยเราได้ว่ะ
ใส่เฉย แล้วพันนี้เชอ
แล้วโมเมนต้อย
ของ MVP อยู่
เฮ้ย
สเต็งโล
Looks like the mission area is yours to capture now.
ผมจับสตาร์ลอดไว้อยู่
อุ้ยเอียทอ
The mission area is yours.
ยืนแบบเรียลออฟาเก้ เฮ้ยไม่เอาไม่ดีไม่ดี มีคนจับไต่ได้ พอเท่าหลัง ลองถอนก่อนกลัว
Behold the god of thunder!
ตากูบ้างไอ้สัตว์ อุ๊ย
ฮึบ
มันให้โคม่า โดนโฟกัสเยอะ โหเหลือ50ต้องทำมาจบ damage เนาะ แมนทิสแมนทิสกู้โลกไปก่อน มันจะตัว ได้อีกตัวนี้คุ้มไหมอันตีฉัน
We are Venom
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
อุ้ยโดนดึง
โดนมันลากโดนมันลากไปกิน อุ๊ยเสียงแห่งความฟินเน็ตพี่อยู่นี่ เน็ตเน็ตเหยียบหน่อยนึง
โอ้ เยอะคอมโบกันเลยนี่ ดูมันยิงเนี่ย ใจหนักจัดเบียฟี่
เป็นโรแมนติกกันเนาะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
I am ready to put on a show!
เพื่อนใจเพื่อนใจ
แต่หรอก โอ้ยโดนแข็ง
อุ๊ย ชิบหายละเข้าประตูมาตอนทำมิ่ง
โอ้ยขอฮิว สามวิ
Their team's capture progress has passed the halfway point. Control C!
เอ้ย แบบ
ยืนจะเอาคิวบอกนะถ้าพี่ยังอยู่อ่ะยืนหน้าล่างป้อมได้เดี๋ยวคลิกซ้ายอ่ะ มันก็ฮิวออโต้ เน็ตกูตาม เน็ตเน็ตอีออกมาไม่หาพี่นะ
ปึ๊บ ตาหลอกกันตาย ยัฟฟี่
เดต้าอยู่มั้ย
<laughs>
โอ้ยโดนพอยี่เย่ กูเหล่ด้วย เก่งมากสไปเดอร์คนใหญ่ใส่มันผลิตให้พอ กินสับปะรดเยอะ
ฮะ
ๆฮะ เฮ้ยเดี๋ยวได้ MVP ใส่มาใช่ไหมชัวร์นะ
สับปะรดมาได้ไง
ใส่มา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 
อ่าให้มันผลิตใหญ่
สับปะรด
งง เดี๋ยวเราเอาติกูจริงออนมีเออมึงโดนโฟกัสไงขอบคุณที่เปลี่ยนตัวค่ะ เราจะฝืนเล่นฮอกไอ นี
เฮ้ยใส่มาแล้ว
่ อันนี้คือลิ้นมันเหรอเออลิ้นมัน
นี่ ใช่มันคือลิ้นมัน
เอาว่ะ
โคตรเท่เอาว่า
ปิดคลิปซะเดลต้าละกลับมาได้มั้ง
เฮ้ยแล้วขึ้น plat 2เลยปิดคลิปแบบสวยๆ plat 3เอ้ยฮะทำไมผมขึ้นมา diamond 3เลยอะ
ก็สามไงสามแล้วก็สองหนึ่งแล้วก็เข้าไปมา
อ๋อ
ได้คลิปย่างได้คลิปย่างกูอยากเปลี่ยนเกม
ได้คลิปเลยอย่างเงี้ย
เข้าไปดู replay ได้นะ ถ้าจะเอาแมตช์โดน
โอ้ยอย่างเท่
หักเย่